เลิกกับแฟนแต่ยังต้องทำงานที่เดียวกัน รับมือยังไงไม่ให้งานล่มใจเหลว ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าจะต้องมีคนเคยมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อยนะครับ กับความรู้สึกเจ็บแปลบลึกๆในใจ เวลาที่ต้องทำงานร่วมกับแฟนเก่า ทั้งๆที่เลิกกันไปแล้ว เราควรจะทำยังไง วางตัวแบบไหนให้ไม่อึดอัดจนพางานไปไม่รอด หลายคนนะครับอาจจะตอบว่าก็ง่ายๆ แค่แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องการทำงาน แต่ว่าในความเป็นจริงในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นถูกไหมครับ เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยมันห้ามกันยาก จะไม่ให้รู้สึกทรมานเจ็บปวดเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าแม้จะทำใจยากแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีเสมอ อย่างที่เขาว่าครับ งานต้องมาก่อน the show must go on เราพอจะมีแนวทางให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำตามกันดูนะครับ ถือเป็น challenge อย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณผ่านมันไปได้เนี่ยจิตใจของเราก็จะเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าตัว มีทฤษฎีทางจิตวิทยานะครับ โดยคุณดอกเตอร์แม็กซ์เวลล์ มอลต์ผู้เขียนหนังสือ Psycho-Cybernetics เขาได้อธิบายครับว่าถ้ามนุษย์เราทำสิ่งใดซ้ำๆเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องเนี่ยพฤติกรรมแล้วก็ทัศนคติหรือนิสัยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยความยากก็คือเราเนี่ยจะรู้สึกฝืนอึดอัดแล้วก็ทรมานครับ แต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและสัญญาณที่ดีของความเปลี่ยนแปลง ข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าอดีตจะขมขื่นแค่ไหน แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพเนี่ยเราต้องก้าวต่อไปให้ได้ครับ และมืออาชีพไม่ควรปล่อยให้ปัจจัยภายนอกอื่นๆมากระทบกับการทำงาน คุณควรจะโฟกัสที่งานทำทุกอย่างให้เป็นปกติด้วยบทบาทหน้าที่รับผิดชอบที่เราถืออยู่ และเมื่อหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราค่อยว่ากันทีหลัง ข้อที่สองครับ หยุดพร่ำเพ้อและรักษาระยะห่าง ลดละเลี่ยงจุดเสี่ยงที่จะต้องเข้าไปพูดคุย พบปะให้มากที่สุด คุยเฉพาะเท่าที่จำเป็นครับ ยิ่งเราใกล้ชิดมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่ความทรงจำกับความรู้สึกเก่าๆ มันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเนี่ย มันก็มากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดต้องทำงานแบบใกล้ชิด ให้ย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งครับ เป็นมืออาชีพ และการสื่อสารควรจะทำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะถ้าเกิดเราอธิบายงานไม่เข้าใจ ก็แปลว่าเราจะต้องย้อนกลับไปอธิบายอีกรอบ เป็นเหตุให้เราต้องพูดคุยกันบ่อยๆ และการพูดคุยกันบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกเก่าๆกลับขึ้นมาอีกครั้ง และมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราครับ ข้อที่สามครับ อาจจะฟังดูยาก แต่ก็เป็นกฎของความเป็นจริงนะครับ ที่เราจะต้องทำให้ได้ในสักวันหนึ่งก็คือ ยอมรับความเป็นจริงและเป็นเพื่อนกันให้ได้ แน่นอนครับว่ามันถือว่ายากจริงๆสำหรับผมเองผมก็ว่ายาก แต่ว่าการยอมรับความจริงแล้วก็การเดินหน้าต่อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว แล้วก็สิ่งที่เรายังทำได้ในช่วงที่เราอยู่ในภาวะทำใจเนี่ยก็คือการรักษาระยะห่างครับอย่างที่บอก แต่ว่า วันหนึ่งเนี่ยเมฆหมอกแห่งความทุกข์มันก็จะเคลื่อนลอยหายไป เราจะเป็นคนที่เข้มแข็งและสดใสมากยิ่งขึ้นในวันหนึ่งครับ และข้อสุดท้ายครับ คุณต้องรักตัวเองให้เป็น การปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ทางที่ดีเราควรจะหันมาดูแลเอาใจใส่พัฒนาตัวเองจะดีกว่า เราควรที่จะหาอะไรทำหาสิ่งที่สนใจทำที่ช่วยพัฒนาเราให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้น รวมถึงมีวินัยทำมันอย่างสม่ำเสมอ วางเป้าหมายสร้างความท้าทายให้กับตัวเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความเศร้าในอดีตให้เราไม่ฟุ้งซ่านและจมอยู่กับมันครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดได้ทำตามทั้ง สี่ ข้อครบเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ย มุมมองนิสัยที่เรามีต่อความเศร้าในอดีต อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่ามันจะยากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังอยู่ในช่วงยากลำบากนะครับ วันหนึ่งมันจะผ่านพ้นไปและเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ใครที่เคยมีประสบการณ์หรือผ่านช่วงเวลาเลวร้ายเหล่านั้นมาแล้วเนี่ย ยังไงผมฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้แชร์วิธีเจ๋งๆในการทำงานร่วมกับแฟนเก่าหน่อยนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยรับมือยากจริงๆ